เออใช่
ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงเกษตร
นี่หน้าเขาอยู่นี่ลูกหน้าเขาอยู่นี่เขาหันหน้านี้ นี่เอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา
เขาตกใจเขาตกใจสวยนะนี่ ตาเข้ามา
ถ่ายรูปลูก
เข้ามา เออหันไปที่ตาเนี่ย
เออ จับเต่าด้วย
อายุเท่าไหร่คะ คุณปู่หรือเปล่าเนี่ย
เต่ายังสาวอยู่นะ
เขายังสาวเหรอ
ครับ มันมีแต่ตัวเมีย
เนี่ยยายเคยไปเสร็จแล้วเขาเลี้ยงเต่านะมีคนนึงเลี้ยงเต่าแล้วเขาก็เอาเต่าไปด้วยเวลาแคมปิ้งอ่ะ เต่าตัวเบ้อเร่อเลยเหมือนกัน
เออ
เออใช่ใช่กระถางก็เป็นรูปเต่านี่ดูที่เขายางมาทำน่ารักดี ที่คุณมาก็น่าจะชอบนะ ชอบของเล่นเด็ก แล้วมีสะพานข้ามตรงนี้ด้วยนี่มาดู ลำธารน่ะ เออน่าจะมีแคมปิ้งที่นี่ สะพานแขวนเนี่ยเลี้ยงปลานะปลาคาร์ฟ อืม เออเด็กๆคงจะชอบนะคิดถึงจุนจุนนะคิดถึงจุนจังเลยเด็กคนนี้ นะโอ้ยต้นไม้เขาปลูกดูสิแอลเขาปลูกต้นไม้ดีมากเลยนะ นี่ก็เป็นอุโมงค์เหมือนกัน
แล้วเราก็กลับทางนี้
เออนี่ตาไปสิตาไปก่อน
หรือทางนี้
หอยทากจำลอง จำลองหอยทาก หอยนวลหรือหอยเดืออ๋อ ทางบ้านยายคิดว่าหอยทาก น่ารักมากเลย
ทำจากตัวที่มันออกได้
ใช่ใช่ใช่ ดูสิแอลเข้าไปยืนดูสิแอลกับหอยตัวไหนโตโตกว่ากัน นี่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 หอยหอย หอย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 
ทำจับนะ
เออเขาก็ทำดีนะที่เดินเล่นเดินได้ตลอด
เออเขาทำดี ออกแบบดีมากเลย ดูสิมันแมลงปอตัวเบ้อเร่อเลย อ๋อนี่ที่นี่เขาดีไซน์ดีมาก
มีความ
อ๋อนี่เขาห้ามจับ เราก็ไปดู สวยมากเลยค่ะ ตาไปยืนที่หัวแล้วก็ถ่ายรูป นี่หันหน้าให้ตาหน่อย หัวมัน หันหน้าไปทางตา เออนี่ หันหน้าไปทางตาจ้ะ ทำสวยนะนี่นะ ต้องออกแบบดีจังเลย
อันนี้เป็นบีอะคริลิก
เออเปลี่ยนขึ้นดิ แมลงปอเข็มบ่อฟ้าเล็ก ชอบทำปากตุ่ม
โอเค
<laughs> ไปเดินต่อ อ๋อนั่นเขาก็มี มันมีอยู่เห็นไหมเห็นไหมมีไฟเนี่ยเขาเปิดอ่ะ มีเป็ดด้วยไปดูไหมไป ทำดีนะ
น่าจะใช้ตังไหลอยู่น่ะ
มันกลมกลืนน่ะลูกมันกลมกลืน ยายว่ามันกลมกลืนมากเลยอุ้ย นี่ต้นอะไรนะ ดูสิ
โอ้โอ้มีตัว วรนุช
<laughs> มาหันหน้ามาถ่ายหน่อย ตัวจริงหรือตัวปลอม ฮะ
เมื่อกี้ตัวจริงนะตัวจริง
ตัวจริงหรือตัวปลอม ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วลง
เอาเข้าไปแล้ว เขาได้ยินเสียงดังตกใจ นี่อะไรกระล็อก
ก๊อบก๊อบอ๊อบอ๊อบ อ๊อบอ๊อบ
ทำเสียงด้วยทำได้ไหม
อ๊อบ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  อ๊อบ
ข้างยาง ดูน้ำตกดูสิ เขาปลูกได้ดีมากเลยนะพวกเฟิร์นนะตระกูลเฟิร์น
เขาตัด ดัด ให้มันดูสวยขึ้น
หน้าเราเขาถึงได้รางวัลนะอุ้ยดูสิกบตัวนี้นั่งน่ารักจริงๆเลย
นั่งเรียบร้อย
ตัวหรือเปล่า
มีกบตัวเล็กด้วยนี่
ตกมันนั่งก็โด
อ๋อ กบตัวนี้นี่มีแบบ ถือดอกไม้ด้วยเหรอ กบตัวนี้นอนคว่ำนะนอนคว่ำ
นั่งกันโด
นอนคว่ำ โอ้ ดูสิกบตัวนี้ไหว้พระเหรอ นี่
ถนนนี้เป็นมือ
นี่เขาทำไป คล้ายๆกับ ห้องที่เอาไว้เก็บหลวงพ่อ
เอ๊ะ
ตระกูลบอล ไก่แจ้
ไก่แจ้
เออ
ไก่แจ้ไก่หายากเลย
บ้านตามชิคเก้น
หนูเห็นเหมือนป่า
เห็นหรือเปล่า เมียตัวเมียนั่นน่ะ ตัวสีน้ำตาลน่ะ ส่วนตัวผู้นี่จะมีหงอน หางตุ้มๆได้
ตัวเมีย
เออเป็ดที่เหลียงมี เขาเรียกอะไรนะอยู่บนหัว จุกเหรอ ครับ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 
บับบับบับ
กับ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 
กับ
กับ
มันไปเป็นฝูง
กินกาแฟด้วยมีมือถือด้วยโอ้ยไร้กาจ แต่ต้องโค้ดลงไปที่ใกล้ๆเขาให้เห็น บุคลิกเขาด้วยนะ เอ้ยน่ารักจัง ขาเขอ slender เลยนะนี่หุ่นดี
โอเค
ทันสมัยนะนี่ทันสมัยสมยุค เข้ากับยุคเลยนะ
กาแฟเอสเปรสโซ่
ส่วนอันนี้นี่กาแฟเย็นอันนี้กาแฟร้อน นี่มีมือถือด้วยนี่มีมือต้นมะม่วงนี่
ดำ แต่เป็นมะม่วงที่เน่าแล้ว
ไม่เน่าหรอกเขาทำให้มันเข้าสีเดียวกัน เพราะคนเขาก็น้ำ
แล้วทำไมหน้าเด็กถึงเป็นสีทอง เหมือนมะม่วง
ก็ทำให้สว่าง ธีมแบบธีมอาร์ตไง ทองดำ
มันศิลปะ
ศิลปะไม่ใช่ศิลปะ โอ้นี่มะม่วงต้นนี้มีลูกด้วยนะนี่เนี่ยเด็ดมาได้3 ลูก อ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นตัวอะไร ตา
พึ่ง
ผึ้งเหรอไม่ใช่
ตัวต่อ แมลงปอ แมลงวัน
มันมีขนด้วยค่ะนี่มันตัวอะไรนะ ท่านั้นก็สวยนะท่านั้นก็สวยหันไปดูสิ
อ๋อ
นี่มายืนทำมือแบบนี้
ไม่เอาอ่ะไปล้างมือได้แล้ว
นี่เห็นไหม มีนกกระบา เป็นโครงอันนี้นี่เอาไว้เวลาไปทำที่นิพพาน ที่ถวาย ไม่มีก๊อกน้ำไม่มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ว้าวผีเสื้อหนอนมะนาว ไปตาต้องไปข้างหน้าถ่าย เดี๋ยวช้าๆหน่อยลูกเดี๋ยวยายรดน้ำให้ใช้สายตากวาดดู ปิดเครื่อง ไหม อันนี้หญิงอันนี้หญิงพ่อก่อนแล้ว เวลาหนูเห็นที่เกียบหนูต้องหลบนะลูก เท้ารองเท้าลูก แต่อันนี้หัวขาดเลย ขาดไหมเอาไม่ขาด
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสุขรานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยค่ะ
อะไรนะ
หมวกนี้เป็นหมวก free size นะครับ
ดีไซน์ขอดูหน่อยเด็กใส่ได้ไหมผู้ใหญ่ใส่ได้ไหม
ได้ครับ
เอออย่างนี้ถ้าเราทำสวยนะ เราทำแบบดูโอ ทำให้ยายอัน เดี๋ยวพี่เขาจะเอามาให้ดู
ตอนนี้มันจะมีความเงาอยู่เพราะสีมันเงา แต่พอถึงเวลาที่เขาเซ็ตตัวแข็งแล้วเขาจะเป็นด้านๆค่ะ เขาจะไม่มีความเงา
อืม
แต่เวลาที่เราจุดเทียนละลายเขาก็จะมีความเงาขึ้นมาทีนี้หรือว่าจะโรยข้างหน้าเขาเวลาที่เราเทเสร็จแล้วก็ได้
อืม
อ่ะอันไหนก่อนคะ ใส่เลยใช่ไหมอ่ะน้องเอาสีนี้ใส่ น้องก็ตักเลยค่ะ ตักแบบนี้อย่างนี้เนาะ
เท่านี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ประมาณนี้ลองเทดูสิ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเกล็ดอย่างเดียวค่ะ เป็นเหมือนพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ
กากเพชร
กากเพชร
โอ้ทำไมต้องใส่หลายอย่าง
อ้าวก็ให้เขาวิบวับไง
ใส่มันดูมีความวิ้งวิง
ให้เขาวิงวิงอ่ะ
วิบวับวิบวับวิงวิงใช่อ่ะ
อืม
เงาไหมเอ้ยมันเข้ากัน แล้วเดี๋ยวน้องท่องใช้อันนี้โรยทีหลังดีกว่า
เออ
เขาจะแห้งตัวเขาจะเป็นสี แต่มันจะมีความเงาเงาเนาะ อ่ะใส่อันนี้เพิ่มใส่อันนี้ค่ะ ใส่ได้ อือฮึ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ โอเคไหม ต้องจับที่แก้วค่ะ มือข้างนี้ไม่ต้องจับค่ะ เดี๋ยวมันจะร้อน เทไปสักให้มันเหลือนิดนึง เอาหมดเลยก็ได้ค่ะ มันพอดี โอเค จ้ะ เสร็จแล้วน้อง
จริงๆเลย มันมองไม่เห็นนะลูก
นิดนึงจริงๆนะ นิดนึงจริง ของเมื่อวานของเมื่อวานที่ยังไม่ได้กิน กดลงไปเลยเอานะ
กลางเบี้ยวๆนั่นแหละ
ได้ไหมคะ ถึงข้างล่างไหมมันถึงข้างล่างไหม
ปักลงไป
โอเค เสร็จยัง เอ้ยเสร็จละเสร็จแล้วยัง โอเคค่ะ นี่ เราปิดฝาแล้วอยู่ประมาณนี้
อ๋อได้
นี่
แค่นี้
นี่อ่ะ
ใช่
พี่เอาอันนั้นให้หน่อย นี่เสร็จแล้วแล้วหนูเอาไปบ้านแล้วค่อยไปจุด
จุด
เทียน
ในห้องจะใส่แบบไหน
แสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ไม่มี
เขาเป็นกรีนเขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติก
โอเค หยิบได้ไหมคะ ยกเลย ใช่ค่ะ ยกเลย ถึงเวลาไปเก็บตอนเย็นเลย รูปพี่เขาจะมีแบบให้ มีแบบการ์ตูนที่เราใส่เข้าไปในเสื้อ แล้วเราก็ใช้ดินสอร่างให้เป็นรูปร่างก่อนแล้วเราค่อยระบายสี โอเคนะ หรือหนูจะวาดเองก็ได้ แต่ให้ดูรูปก่อน
หนู
ให้ดูแบบก่อน
เก่งไปหมด
หนูเก่งไปหมด
แล้วตอนนี้
โอ้โหเก่งไม่
อ่ะดู
หนู
หมดเลย
ก่อน
ก็ไม่ได้
อ๋อ
เรียนแบบอะไร
ค่ะงั้นดูแบบก่อน อันไหนนะ
การ์ตูนกันไปไหม
การ์ตูนเกินไปไหม หนูอยากจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะถ้าเราไม่เอารูปนี้เราก็เอารูปอื่นได้ เลือกไปก่อนเลือกไปเรื่อยๆแต่ถ้าวาดเองก็ได้นะมีแบบใน YouTube ก็วาดเองได้ค่ะ ขอดูไซส์ 15ก่อนก็ได้ไหม
ก็เอามาหาลูกด่วนแล้วทำอะไรอยู่
น้องน่าจะไซส์15
ไม่ถ้าไม่สวยยายไม่เป็นไม้แขวนให้นะ
เวลาพับเสื้อ ตัว
แบบลูกอมสิงทอง
จะวางได้
เอ๊ะเหมือน
คือมา
เออเขากิ้ง
วาดได้เลยใช่ไหม
เขาจะมีพิมพ์
ไม่บอก งั้นเราอาจจะไม่ต้องใส่
เขาให้อันนี้มาแล้วก็คงจะมีรีด
เรา
หรือได้ตัวอย่างไงหรือคิดเอา
คิดเอา
คิดเอาเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยวก็รู้หมูรู้จัก
เพราะว่าของดี
งานนี้นี่ให้จินตนาการเลยนะคิดว่าเลือกแบบเองคิดเอง
เป็นเสื้อตัวเดียวที่มีในโลก
เอาเลย
คิดออกแล้ว
อะไรนะ
ตามอารมณ์
เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะรีดนะ
รีดบางอย่างมันจะหายไปใช่ไหมอะ
ตรงไหนหาย จะไม่หายค่ะจะอยู่ครบหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันดับแรกเราใช้กระดาษรองข้างล่างก่อนเพื่อที่เวลาสีมันซึมไปมันจะได้แต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้วาดเข้มมากก็สีจะไม่หายไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขยับตามมาทีละหน่อยนะ ที่ข้างนี้ก่อนที่เป็นกระดาษสี วิธีการรีดก็ปกติค่ะ ใช้กระดาษ ทีนี้เวลาเรารีดก็รีดปกติลองดูนะ
อืม
ลองดูนะคะ รีดปกติ อันนี้คือรีดตอนที่เราใช้สีเสร็จแล้วนะ แต่ว่าหลังจากนี้หนูเอาไปรีดที่บ้านก็ไม่ต้องใช้กระดาษทับค่ะ เนี่ยกระดาษเราขยำไปเรื่อยๆ เราต้องรีดเอา มันก็จะมีความ มันจะดูดสีออกมาตรงนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าที่เรารีดไปก็จะไม่เป็นอะไรเลย จากที่น้องลองจับตรงนี้ที่มันเหนียวเหนียว อันนี้ที่เรารีดแล้ว ตรงที่เรารีดแล้วค่ะ ไงติดไหม จากนี้เราก็จะรีดปกติได้เลยน้องไม่ต้องมารีดทับอีก แล้วจะมีความเหนียวเหนียวของสีติดออกมา ไว้ซับไว้อะมันก็จะเลอะเสื้อเราพอดีเลย ค่ะ ลองดูลองจับดูเหมือนเมื่อกี้ อุ่นๆไหม
อ้าวไม่หมด
ได้ค่ะรีดหมดแล้วค่ะ
แป๊บเดียวเองก็ติดแล้ว
ค่ะลองจับดูสิ
จับทั้งหมดเลยเหรอ
นะได้ค่ะ นี่ ไอ้ซักก็ไม่หลุดไม่ติดมือด้วย โอเคเรียบ